ท่านที่ยังไม่ได้ วางนะครับ ขอขอบคุณทีมงานเทศบาล ท่านรองนายก ท่านสท.สท.ตอง ท่านสท.ปานี ท่านผู้ใหญ่ หมู่บ้าน ท่านผู้ใหญ่ทั้ง หลายๆหมู่ ครับ หลวงพ่อพระครูท่านมาย้ำอีกแล้ว คนที่มาทีหลัง ให้คนว่างก่อน เปิดโอกาสให้บูชาผ้าไตรอีกรอบหนึ่ง ทีมงานพระอาจารย์เอกนาวินเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยก็เตรียมการแล้วตอนนี้ เตรียมการแล้วเสร็จพร้อมทุกอย่าง เมื่อคืนนี้ก็เคลื่อนตั้งแต่ หัวค่ำนะครับ ทีมงานเมรุท่านพระอาจารย์ศักดาวุฒิ ภาคชีเมียงเนาะ ผมก็ติดตามแต่เฟซ สร้างบารมีดีใจด้วยครับผม ดีใจด้วย ท่านพระอาจารย์ศักดาวุฒิมหาวีโร นะครับ ลูกหลานบ้านนาหนองหวาย ลูกหลานบ้านนาหนองหวาย เตรียมเลยนะ ลงว่างก่อน ว่างก่อนครับ ว่างก่อน พี่ภูมินทร์ครับ เชิญครับ เชิญ เชิญ เชิญครับผม
ครับ ขอบคุณท่าน ผอ. ปราโมทย์นะครับ ให้เพิ่นพักเสียงจักหน่อยเด้อพี่น้อง ผม ขอกราบขอบพระคุณญาติมิตรญาติธรรมที่เดินทางมาร่วม ในงานถวายเพลิงศพของท่านพระอธิการ หลวงปู่นาของเรานะครับ เป็นอย่างสูงยิ่ง ขอให้ทุกท่านได้ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ อย่างน้อยๆวันนี้นะครับ พวกเราได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมนั่งฟังผมมีความประทับใจมากนะครับ กับองค์ที่มาแสดงธรรมในวันนี้นะครับ จื่อได้อยู่บ่พี่น้อง ให้ละสามปายมันสิหายสามโทษ เพิ่นเว้าให้เฮาฟังนั่น ละสามปายมันสิหายสามโทษ โทษหยัง โลภโกรธหลงนั่นน่ะ คำเทศนาของท่านเนี่ยทิ่มแทงหัวใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้มีกิเลสหนาปัญญา ต่ำนั่น ให้ฟังเบิ่งจับเจือเด้อ เพิ่นไล่กิเลสตัณหาออกให้แล้ว ถ้าเฮา ขอให้ได้ให้มืนตาขึ้นเบิ่งจักหน้อยหนึ่ง โอ้ย นับว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่หลวงพ่อมาจากส่องดาวนะครับ ท่านได้มาปรารภธรรม นะครับ มาไล่กิเลสตัณหาไทบ้านสามผง บ้านดุงน้อยหนองหวาย ทั้งหมดทั้งมวลที่มารวมกันวันนี้นับว่าเป็นบุญนะครับ ขอกราบขอบพระคุณญาติพี่น้อง ที่เดินทางมาในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่ได้ ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ วางไม้จันทน์นะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเด้อ บนจิตตากาทาน ของเราไม่ค่อยจะมั่นคงเท่าไหร่เด้อ ค่อยๆขึ้นไป พวกเราขอให้พวกเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจให้ดีๆ ส่งน้ำจิตน้ำใจนะครับ แผ่เมตตาบารมีให้องค์หลวงปู่เรานะครับ ท่านจะได้กลายเป็นเถ้าถ่าน สรีระสังขารของท่านจะหมดจากร่างความเป็นมนุษย์โลกนี้เข้าไปสู่นั่นแหละครับ สัมปรายภพลุกเข้าสู่พระนิพพานเป็นเบื้องสุดท้ายนั่นแหละครับ บัดนี้คณะพี่น้องกำลังทยอยกันขึ้นไปยังไม่หมดนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปวางไม้จันทน์วางต่างๆแล้ว สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้บูชาผ้าไตรนะครับ ก็ขอได้มาเชิญมาร่วมบูชาแล้วก็ถือไว้เด้อ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจึงขึ้นไปวางผ้าไตรบนจิตตกาธาน แล้วก็นิมนต์พระคุณเจ้าได้ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ก็ช่วยกันไปขณะนี้ ญาติพี่น้อง ผมอยากจะเรียกว่าคลื่นมหาชนก็แล้วกัน กำลังทยอยกันขึ้นไป เพื่อจะไปวางไม้จันทน์นะครับ ดอกไม้จันทน์ เพื่อบูชาองค์หลวงปู่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณญาติพี่น้องนะครับ ขอกราบขอบพระคุณญาติพี่น้องทุกท่าน แทนพี่น้องชาวบ้านนาหนองหวายทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ถ้าต้อนรับขับสู้ขาดตกบกพร่องไปบ้าง ก็ต้องขอกราบอภัยนะครับ โอ้ อาจารย์ประโมท มื้อนี้ผมยัง